แม่แม่ขาวันนี้วันดีตั้งแต่ตื่นมานั่งเบิงวิดีโอย้อนหลังเนาะกลัวสิตื่นก็โอ้ย เกือบบ่ายสองละทางยายจ้าก็ได้โอ้โหย้อนดูวิดีโอปลาบปลื้มปิตินะร่วมบุญอนุโมทนาบุญนะคะอืมเอาเสาลงดุลกับผู้ใหญ่บ้านเนาะเสาเอกเสาโทอาณาจักรโตเกียวในทุ่งเศรษฐีป้า ดผู้คนนะคะมารับของเนาะเออหลากหลายหลั่งไหลเข้ามาอาหารการกินโรงทานมากกว่าห้าสิบเจ้านอจาก เอฟ ซี ผู้มีใจร่วมจิตศรัทธานะคะเป็นแรงผลักดัน สนับสนุนโอ้โอ้ยละสะอ่อนนำตอนเพื่อนเอิ้นขวัญเอ้ยมาเด้อเอาเสาลงหลุมนี่ซ้ายขนลุกขนพอง นะพี่น้อง สิบเดือนที่เก้ามาเริ่มต้นใหม่ นะ ก้าวก่อนเสมอผู้นำเนาะจาก ลูกๆโตเกียวและทีมงานนะคะทุกเรื่องราวเป็นสิ่งที่ทำให้เราปลาบปลื้มปิติและภาคภูมิใจที่ได้สนับสนุนตามแรงทุนของแต่ละคนที่มีจากหัวใจแม่ๆอยู่ทั่วโลกนะยิ่งพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกลุ่มปิดตอนนี้บวกลบคูณหารแล้วเกือบจะเข้าย่างเข้า ห้าพัน นะฮะห้าแสนกว่าละพี่น้อง จ้างใดจ้างใด อุ้ย บอกเลยนะเอ๊ะหลายหลายคนบอกว่าบุญขึ้นบ้านใหม่นะถ้าว่าทำบุญใหญ่นะอันนี้ยังไม่ถึงนะเพิ่งจะแค่เอาเสาเอกเสาโทลงเนาะ โอ้ยขนลุก สาธุ ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ อิ๊ว
พันล้านหลายๆพันดอลลาร์บิ๊กเอ้
พันล้านแน่นอน
ย
เศรษฐีพันล้าน นะในวันข้างหน้า เริ่มต้นในทุ่งเศรษฐีนะคะ จริงสาธุ
พันพันล้านหลายๆล้านดอลลาร์เด้อพ่อน้อง
พัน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 ล้าน
พ่อน้องอันนาริตะน้องอัน เอ่อโตเกียว
สาธุสาธุนะคะ
คุณแม่คุณมาคุณแม่อยู่ข้างนอก
โอ้ย <laughs> เอฟ ซี คุณแม่บมาคุณแม่นกอยู่ข้างๆนะคะนี่คือภาพที่สวยงามเนาะเออโอ้โหอาหารโรงทานนี่ วี ไอ พี มากของกินของยากนะคะแจกด้วยมือเนาะแบบปลื้มปิตินะคะผู้ร่วมสมทบนะคะก็จะมีสารพัดอืมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกบ้านมีป้ายขึ้น ให้ดู นะคะอย่างสวยงามเนาะตอนนี้แม่ๆในกลุ่มก็รอเมื่อไหร่จะไลฟ์หกโมงเย็นก็นี่ไก่เข้ามาแล้วพี่น้องคะรอบเย็นก็จะเป็นกลุ่มลูกๆโตเกียวจับสลากนะคะในกลุ่มปิดสนุกสนานอ่าในลูกๆโตเกียวอาจจะมี เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้อยู่ด้วยเนาะก็รอรับชมกันว่าเย็นนี้เราจะเห็นอะไรในกลุ่มปิดกลุ่มปิดนี่เห็นอกเห็นใจแม่ๆหลายๆท่านเลยนะซื้อสนับสนุนแบบว่าไม่มีเวลาดูเพราะว่าเวลาต่างกันเวลาที่นี่ก็เริ่มทำงานเนาะแต่พร้อมที่จะสนับสนุนพลังหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทมีคนถามว่าอย่าขึ้นเด้อราคานี้เออคนไม่มีอย่างเราก็จะได้รักและสนับสนุนและอยากเห็นภาพแห่งความสุขนะโอ้ยบอกเลยอยู่แบบถาวรนะแค่นี้ก็สุดๆละ เนาะพลังแม่คนไหนที่มีเยอะเห็นไหมเขาก็โอนไปเป็นก้อนๆนะคะสนับสนุนหลายช่องทางพร้อมพวงมาลัยแยกอีกต่างหาก โอ้ใจจริงๆสาธุเจริญรุ่งเรืองกันเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำลูกๆเด็กๆทุกคนรวยรวยไปนำกันแล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะคะเป็นเด็กรู้กตัญญูรู้คุณฝึกฝนพัฒนาเนาะอืมเก่งเก่งขึ้นทุกวันนะอย่าลืมตัวอย่าลืมตนอย่าลืม เอฟ ซี ผู้ที่ผลักดันแล้วเจ้าจะมีแต่คนฮักเพิ่มเติมเสริม มากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปและก็ตลอดไปนะเด็กๆเอาพ่อไก่เป็นตัวอย่างจ้า นี่พี่ดิวมาหาเนาะอืมเอาของขวัญมาให้เป็นวันเกิดเพื่อนนำเอ่อนะคะตาฮักบออืมผู้สนับสนุนที่อยู่ร่วมนะคะฝากของขวัญกันรัวๆ